เอาไปล้างรถด้วยดีกว่า
อะไรอะไร สแกนยังไงตอนสแกนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมานะ
สแกนไม่ได้แล้วพี่ เอาแบบข้ามขั้นตอนไปเลย
ทำไมสแกนไม่ได้
เอาแบบสแกนปุ๊บแล้วดึงมาแล้วสแกน
อ่ามันสแกนไม่ได้แล้วเหรอ
ต้องเสียบก่อนสแกนหรือเปล่า เอาเสียบก่อนสแกนใช่ ได้หมดดึงออกมาปุ๊บมาเสียบก่อนเลย
เอาหน้าจอโทรศัพท์มายื่นด้วย มองเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวแคปหน้าจอท่านแคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้ ตอนเนี้ยท่านแคปหน้าจอโทรศัพท์ท่านไว้ อ่าแล้วเดี๋ยวเขาเอาไปตัดใส่เอา
เนี่ยพี่ชาล้างง่ายละ
แคปไว้ด้วยนะท่านเจนนะ
พี่ดึงออกมาเลยสแกนแล้วค่อยมาเสียบก็ได้ พี่ลบทิ้งไปเลยของใครไม่รู้
อันนี้มันเป็น ฟิล์มไหม
พี่ อืม
ไปดีไหม
สุดยอด
สุดยอด
บอกเลยครับ สมรรถนะนี่ไม่ได้มาตรฐานยุโรปและอเมริกาจริงๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านนายกทำเพื่อเราทุกคนนะครับ ผมบอกได้เลย อยากจะร้องไห้ตั้งบัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้นะครับทีมงานของสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่นะครับ ก็มาทำการ test รถนะครับเส้นทางระหว่าง นะครับ สมาคมนะครับนนทบุรีมายัง จังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อมาร่วมงาน กับคณะผู้บริหารนะครับ มีการจัดโต๊ะจีนกันที่
สแกน A
สระแก้วเนาะ
พี่พี่สแกน A ไปแล้วใช่ อันนี้สแกน
กรมทหารการบินนะครับตอนนี้เราก็จะมา test ของจริงกับรถจีกาต้านะครับ
ไม่ไม่พี่ต้องสแกนนี่
ไม่นายกจองอะไร
รถจีกาต้า
เดี๋ยวตัดต่อได้เออ
สองคันนะครับตอนนี้เราจะ test ของจริงนะครับ วันนี้นายกก็มา test เองนะครับ นายก
ไม่ได้แล้วอันนี้จองอยู่ไงเห็นป่ะนายกจองเอเพราะเนี่ยมันขึ้นว่าจอง
เทเนสวนแกงขุนทศและก็ กลุ่มแอดมินคณะกรรมการ นะครับ มา test รถ เพื่อเป็นตัวอย่าง เพื่อให้สมาชิกทุกท่านเมื่อวันได้รับรถ อาศัยตรงนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนายกก็จะมาเป็น stand-in ใช้งานจริงนะครับ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้อันนี้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไรครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวแคปหน้าจอเอาอันนั้น
อันนี้ทำอะไร อ่ะรถสองคันจอดแล้วนะ นะครับ นั่นแหละ อันนี้เราทำทำอะไรพี่สมพงษ์เอ้ยหรือสมนึก
อ๋อชาร์จแบตครับกำลังชาร์จแบตอยู่กำลัง test test test
ชาร์จแบตต้องใช้แอปพลิเคชัน
ครับแอปพลิเคชัน
กับ
อี วี Station
อี วี Station เราต้องโหลดไว้ทุกคนนะครับ
ครับครับต้องพ่วงกับบัตรกสิกรไทย
อ่าบัตรกสิกรถ้าไม่รู้สอบถามกลุ่มแอดมินนะครับ ไม่รู้ต้องถามเลยนะครับ ถึงวันได้รถนี่ ต้องเดิน
เข้ามาแล้วเนี่ย
ไปใช้คือเอาง่ายๆนะครับ
ว่านายกลองหัวเอง
ใครก็ช่วยใครไม่ได้นอกจากเราช่วยตัวเองนะครับ อาศัยวันนี้เรามีการถ่ายทำในงานของเลขานุการสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่
สระแก้ว
กองบินสาม ปราจีนบุรี
สระแก้วสระแก้ว
นะครับสระแก้ว
อำเภอวัฒนานคร
สระแก้วนะครับ ไปผูกสัมพันธ์กับ หน่วยของราชการ
ครับผม
ครับเราทางสมาคมวิชาชีพได้รับเกียรติ มาทำกิจกรรมในนี้เรารักษาและรักษาโอกาสของพวกเรานะครับ เพื่อมาสร้าง connection ให้กับพวกเราชาว
ฟรีกาต้า
อ่านะครับตอนนี้เรากำลังชาร์จอยู่ที่
ครับผม
ปั๊มที่ไหนนะครับ
ปั๊มปตท
ริชา ปั๊มปตทที่
ตลาด ตลาดปองพล
อะไรนะตลาดปองพลนะครับ
ตลาดปองพง อ่า
อันนี้ก็รถฟิกาต้าของเรามาชาร์จที่นี่เต้เจ็ดเวลาขับ นี่ไหมครับ
เอ่อความความรู้สึกนะครับเบื้องอันแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งพวงมาลัยเบา แล้วก็เอ่อการการบังคับนะครับในตัวรถไม่มีโครงเคง
ระบบสั่นสะเทือน
ระบบการสะเทือนแน่นแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยครับเพราะว่ารถของเราเนี่ยผลิตส่งออกยุโรปและอเมริกานะครับทั้งสองรุ่นนะครับเอเลียนวันและเอเลียนแปดแต่วันนี้เราคุยเรื่องเอเลียนแปดก่อน
คือ คือเอาง่ายๆคือว่าที่เราจะมา
เอกต้า
test เพื่อให้สร้างความมั่นใจให้กับคนที่
ใช่ครับ
สมาชิกที่เรา แล้วก็ลูกค้าของ สมาชิกเราที่ จะมาขึ้น นะครับ รถสาธารณะของฟีกาต้าของพวกเรา สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทั้งหลาย เพราะ สมาคมวิชาชีพได้รับการอบรมถ่ายทอด คุณธรรมจริยธรรม
การพัฒนาคุณภาพชีวิต
และ อ่า
ครับผม
นะครับ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
พี่ดุลขอขอทางหน่อยพี่ดุล พี่ดุล พี่ดุล ขอทางหน่อย โอเค
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใช้คนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถ ถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี อยากให้มีคนที่ทำดี มากมายยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมาก
เป็นจริง ที่เธอให้มา ก่อนภาพที่เดินจากไป ทิ้งกันไป มีแผลในใจให้จำ ได้แต่ลอยแผลลึกในใจ ที่เธอนั้นเป็นคนทำกับภาพทรงจำที่ยังกันนำเฝ้าฟัง รอยแผล นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทน ให้คนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็น วิธีที่เธอคุ้นเคย ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครับผม ใครตบมือขอให้รวยๆครับ ขอเพลงซึ้งๆสักเพลงนะครับไว้ใจนะครับไว้ใจ ก็คิดว่ายังเข้าใจ ทุกครั้งที่เธอห่างหาย ยังไว้ใจ ยังยอมปล่อยเธอลำพัง ไม่คิดว่าความไว้ใจ จะกลายเป็นความเหินห่าง ผลลัพธ์คือความจืดจางหมดหนทาง จะทำให้เป็นเหมือนเดิ สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย โดนเธอทำเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนจากการที่ไว้ใจ คือโดนทำลายแทบเสียคน จุดอ่อนจากการเชื่อถือ คนบางคน มีผลคือต้องผิดหวัง จุดจบก็คือต้องเสียใจ ความไว้ใจ รุนแรงเลวร้ายกว่าทุกครั้ง เพราะรักจึงยอมไว้ใจ จุดจบมีรออยู่แล้ว ปลายทางคงรู้ว่าเป็นอย่างไร เพราะคิดว่าความไว้ใจ จะซื้อหัวใจของเธอ ฉันถึงเชื่อเธอเสมอ เมื่อพบเจอ